อยู่ในเกม Roblox map Skibidi Toilet ทำไมมันไม่โหลดให้กูวะ เอ้ย มาโหลดให้กูวะเฮ้ย ไงไงไง ไงไง ไอไงไงเอ๊ะ มันไม่โหลดให้กูจริงนะเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมันรอมันเลย เออ นี่ไงโหลดให้กูละ อืม เน็ตไม่ดี โอเค ตั้งเอ้ยนี่เลย เฮ้ย กูเดินได้แป๊บเดียวเนี่ย เอ้ย เปลี่ยนเซฟดีกว่า เอ้ยทำอะไรวะ เล่นเกมมันดี เน็ตโคตรกาก เออ อย่างงี้ต้องมึงคิดว่ากูจะโฆษณาใช่ไหมล่ะ กูไม่โฆษณามึงหรอกเอือ เอือ อือ อีเสร็จแล้ว หุ่นยนต์ข้าวโพด ครึ่งข้าวโพด ครึ่งหุ่น อู้ ตอนเมื่อกี้ยังตายอยู่เลยเย่กลายไปเป็นหุ่นยนต์เลยเย่เย่ เออ กูโดนบีบคอเออ เออ ปล่อยมือดิ เออ อี โอเค ไม่มีมือที่มันขยับดีกว่านี้นะเว้ย อีกทีอือ อือ เย้ แกแค้นแล้ว อือ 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 ชู โคตรปราบโคตรง่ายเลย ที่แรงไปยังโคตรโหดเลยคือ ปิ้ว เฮ้ยเยอะ ปิ้วอืออือ อืม โย่
อ๋อน้องเฟียไม่กินเหรอนี่
มี เยอะ นี่เนี่ยเออ อืมนี่ เอ้ยไกลกาดเลยเอ้ย